ตาว่าสิหลับ ได้ไปเป๊กหน่อยหนึ่งสิหลับ <laughs> เมื่อย งาน 5 มื้อแบบเมื่อยมากเลย <laughs> เมื่อย 10 ชั่วโมง สวัสดีค่ะ สาวเดือนจ้า มาพบมาพ้อกันคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บๆ นัวๆ หลังเลิกงานคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้สาวเดือนได้อีหยังล่ะ จักสิซาวหาหยังก่อน ได้ตำอันเส้นเล็กมาจ้ะ ใส่หมูยอ ตำเส้นเล็กหมูยอ ก็มีผักค่ะ ต้นอ่อนอัน <coughs> สีหอมนะจ๊ะ อันนี้ก็ผักอันนี้จ้ะ ฟิโน่ แล้วก็แรดิช กระเจี๊ยบ ผักสลัด อายุอาญะคือเก่าข่อยแหละพี่น้องเอ้ย มาเด้อจ้ะ แซ่บๆ นำข่อย เก่าค่ะ อย่าสร้างแมงเป่า กินก่อนเขา เพิ่นว่ามันจั่งเป็นสร้างนะจ๊ะ จวดไปโลด องุ่นดอง ปวดแขน รู้ปวดแขนจ้ะ ให้ยกไหวบ่ล่ะ <laughs> มาพี่น้อง ตำเส้นเล็กแซ่บๆ เมนูคิดอยาก เป็นไรกล่อง ซูมบ่ะ มาบัดแซ่บๆ ตำก๋วยเตี๋ยว ตำเส้นเล็กก็ว่าไป ครับ ตำนี้มาเลยครับ พรุ่งนี้หยุดงาน ครับ มาเถอะ มา ทำงาน 5 มื้อมา ทำไง หมูย่างของเราพี่น้อง แซ่บ ต้นหอม ต้นอ่อนสีหอม มัก เป็นคนมักกินต้นอ่อนสีหอม แซ่บ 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 สีสันบ่เป็นตาแซ่บ แซ่บเนาะ แซ่บ แซ่บ พริกแซ่บเนาะ พริกแห้ง พริกสด อยากได้เส้นก๋วยเตี๋ยวบ้านเฮาไหม ตัวนี้มันขาด มันเหนียว นุ่มไม่ใช่ แซ่บ เอาไป หอม แซ่บ ก็เผ็ดหัวพี่น้อง รสชาติเย็นๆ มันเหมือนน้ำหอมเพื่อผักชีลาว แซ่บๆ หมูยอหลายเลยพี่น้อง ที่ว่าบ่มีหมูยอ ข้างล่าง ว่ามันเป็นเส้นหลายจ้ะ โอ้ย คันเปลือกตา นี่หยังหั่น กระดาษทิชชู่ อันนี้เฮ็ดกับข้าวมือบาด อันนี้ทำงานมือบาด พิการในสองมือ <laughs> สองนิ้ว แสบตัวน่ะ ก็สิหลับ <laughs> ก็เมื่อย เฮ็ดงาน 5 มื้อแบบเมื่อยๆ เลยจ้ะ เมื่อยคัก แล้วจะมื้อละ หอมแซ่บ แล้วนะ เผ็ด เผ็ดดีขนาด เป็นหวัดน้ำมูกบ่เซาเลยค่ะ ไปทำงานก็หนาวเนาะ เป็นบ่เซา ถึงว่าเป็นหวัดเขาก็เป็นภูมิแพ้นะ จนแพ้ขี้มูกค่ะ ครับ เมนูนี่แซ่บเลยจ้ะ ตำดู ตำดูอยู่ ตำดูก็แซ่บ กรอบกรอบนะ ตาว่าสิหลับ ก็ได้ไปเป๊กหน่อยหนึ่งสิหลับ <laughs> เมื่อย งานหามื้อแบบเมื่อยมากเลย <laughs> มื้อละ 10 ชั่วโมง ปกติ 8 ชั่วโมง คันข้อยมื้อละ 10 พุ้น แต่เช้าฮอดค่ำ มื้อนี้ดีลูกค้าบ่หลาย มันเมื่อยสะสม ให้ตนสภาพเจ้าของ <laughs> เลยหลับ ดีจ้ะ แบบว่าแบบเมื่อย ก็อยากนอน มันหิวข้าว ต้องกินอิ่มก่อนจะไปนอน แซ่บ เขาอยากเล็มเบิดเนาะ ก่อนเล็มก่อน เอาละพี่น้องจ๋า ป๊าด นั่งกินนั่งเล็มจนเบิดถาด แซ่บอีหลีจ้ะ ตำยามใดก็แซ่บจ้ะ เส้นเล็กก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กหมูยอ แซ่บ เผ็ด ส่วงดีขนาดจ้ะ ตาแจ้งบ่ บ่ค่ะ ง่วงนอนคือเก่า <laughs> ข่อยเมื่อย เอาละค่ะพี่น้องค่ะ มาคลิปนี้ของสาวเดือน สาวเดือนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามรับชมเป็นกำลังใจจ้ะเด้อ พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮง มีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ